สวัสดีครับ ผมตรีรัตน์ โกมลเวชกุลครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับค่ายจักรยาน BMX ค่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่ก่อตั้งขึ้นไม่นานและมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือค่าย Sunday Bike นั่นเองครับ ค่าย Sunday Bike นะครับ ก็ถือกำเนิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันห้า นะครับ โดยการก่อตั้งของจิม ซิเลนสกี้ ก็จิมมีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของจักรยาน BMX ให้ทลายกำแพงปัญหานะครับ ของนักปั่นช่วง mid school นะครับ ก็คือช่วงยุค เก้าสิบ จนถึงยุคปี สองพัน นะครับ ที่ประสบปัญหากันมานะครับ ก็คือเรื่องน้ำหนักของรถนะครับ คือถ้ารถคันไหนมีความแข็งแรงมากๆเนี่ย น้ำหนักก็จะเยอะมากๆด้วย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างช่วงรถของพวกมิสคูนี่ก็น้ำหนักเฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อคันนะครับ ก็ไม่น้อยนะครับ หรือถ้าเกิดว่ารถมีความเบากว่านี้นะครับ ก็มีปัญหาตรงที่ว่าจะไม่มีความแข็งแรงเพียงพอในการเล่นจะพังง่ายนะครับ ก็จิมก็เลยในฐานะที่จิมเป็นนักปั่น BMX เป็นโปรคนหนึ่งนะครับ ก็คิดที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ได้ก่อตั้ง Sunday Bike ขึ้นมาเพื่อผลิตนะครับอะไหล่จักรยาน BMX และเฟรมและรถนะครับ ที่ตอบโจทย์กับนักปั่นรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จิมได้เริ่มนะครับออกแบบนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆของจักรยาน BMX นะครับ โดยเน้นที่ความเบาและความแข็งแรงต้องมาพร้อมกันนะครับทำยังไงถึงจะประนีประนอมทั้งสองอย่างนี้เข้าด้วยกันได้นะครับ จิมก็เลยมีการออกแบบ Drop Out นะครับ ในแบบ Hollow Drop Out ซึ่งเป็นแบบกลวงแต่หนานะครับ Drop Out สมัยก่อนช่วง Mid School จะบางแต่ว่าตันนะครับ ของจิมเนี่ยออกแบบ Drop Out มาจะหนากว่า หนากว่าประมาณสองเท่า แล้วก็ข้างในจะกลวงๆหน่อยนะครับ ซึ่งน้ำหนักจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็จิมบอกว่าความแข็งแรงก็ยังคงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาการออกแบบอีกอย่างนึงที่เป็น signature ของจิมก็คือท่อล่างแบบทรงคลื่นหรือ Wave Down Tube นะครับ ซึ่งสมัยนี้ Sunday ก็ทำ Top Tube ด้วยแหละนะครับ ก็เป็น Wave Tube นั่นเองนะครับ เป็นท่อทรงคลื่น ก็อันนี้จะช่วยในการกระจายแรงกระแทกแรงอัดออกจากตัวถังรถจากเฟรมของรถได้เร็วขึ้นและดีขึ้นกว่าท่อตรงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Sunday Bike ครับ นอกจากจุดเด่นในเรื่องการออกแบบแล้วก็ยังมีการ กรรมวิธีการนะครับหรือเทคโนโลยีการผลิตต่างๆ อย่าง Heat Treatment นะครับซึ่ง Sunday ก็ได้ไปจับมือนะครับเป็นพันธมิตรกับ Odyssey นะครับจึง มีการใช้การ Heat Treatment ร่วมกันก็คือกรรมวิธีการ สี่สิบเอ็ด Thermal นะครับตามมาตรฐานของ Odyssey นะครับ Odyssey เป็นค่ายรถ ซึ่งเก่าแก่พอสมควรนะครับเริ่มต้นมาพอสมควรแล้วจากยุคปี แปดสิบ นะครับแล้วก็ Sunday มาเริ่มต้นปี สองพันห้า ก็มาจับมือนะครับเป็นพันธมิตรกับ Odyssey ถือว่าถูกจุดนะครับผมถือว่าจิม เข้าใจถูกจุดนะครับจับมือกับ Odyssey แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน นะครับ ก็จิมได้ลงลึกนะครับในทุกๆรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่เขาต้องการจะออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟรม handlebar หรือตะเกียบ ครับแล้วหลังจากที่ผลิตภัณฑ์ของ Sunday นะครับได้ออกจำหน่ายสู่ท้องตลาดนะครับ นักปั่น BMX หลายท่านแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการ BMX ต่างยอมรับนะครับในการออกแบบที่ลงตัวทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักรวมถึงดีไซน์ความสวยงามด้วยนะครับที่จิมเซเลนสกี้ได้เป็นผู้คิดค้นขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ถ่ายเปลี่ยนจากช่วง Mid School เป็นแบบ New School เต็มตัวนั่นเองและเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Sunday Bike นะครับให้ก้าวหน้าต่อไปนะครับจิมก็ได้ รวบรวมหรือสร้างทีม Pro BMX ของ Sunday ขึ้นมานะครับโดยรวบรวม Pro BMX นะครับ หลายๆท่านหลายๆสไตล์นะครับซึ่งจิมบอกว่าแต่ละคนจะไม่มีการ Copy กันมานะครับแต่ละคนจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบุคคลเป็นปัจเจกบุคคลนะครับจะเล่นในแบบของเขาเองนะครับซึ่งจิมบอกว่าข้อดีตรงนี้คือเขาจะได้ความคิดที่หลากหลายมาพัฒนา ผลิตภัณฑ์ BMX ในในวงกว้างขึ้นนะครับครับแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็มีสไตล์การเล่นเฉพาะซึ่ง จิมจะนำความคิดเหล่านี้มากลั่นกรองแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไป นะครับจึงสร้างทีมโปร Sunday ขึ้นมา แต่ว่างานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกรานะครับจิมเซเลนสกี้ได้ตัดสินใจอำลา Sunday นะครับหลังจากที่เขาอยู่กับ Sunday Bike มาเป็นเวลา เก้า ปีนะครับโดยให้เหตุผลว่า เเขาต้องการไปหาความท้าทายใหม่ๆและจะยังคงสนับสนุนและคอยเอาใจช่วย Sunday อยู่ห่างๆนะครับจากสายตาคนนอกนั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้เล่าประวัติย่อๆนะครับของ Sunday Bike ค่าย Sunday Bike ให้ฟังกันไปแล้ว ก็จะมาขอพูดถึงไทม์ไลน์ที่สำคัญสำคัญในช่วงต้นๆของ Sunday ให้ฟังกันนะครับในปี สองพันห้า นะครับปีที่ก่อตั้งนะครับ Sunday Bike ได้ นำ Triumph Bar นะครับ Triumph Handlebar และ Morning Fork ออกวางจำหน่ายนะครับโดยมีลักษณะพิเศษนะครับ ของผลิตภัณฑ์ สอง ตัวนี้ก็คือตัว Handlebar จะมี rise ที่สูงกว่าในแบบที่ดั้งเดิมหรือคุ้นเคยกันมานะครับ จาก เจ็ด นิ้วนะครับ Triumph Bar ตัวนี้สูง แปด นิ้วนะครับ rise อยู่ที่ แปด นิ้ว แล้วก็มีการ Butt Tubing แล้วก็ Heat Treatment โดย Odyssey นะครับ ตะเกียบก็เหมือนกันนะครับ การ Butt Tubing แล้วก็ Heat Treatment นะครับ สี่สิบเอ็ด Thermal ของ Odyssey ก็ใช้กับตะเกียบเหมือนกัน แล้วก็จุดเด่นๆพิเศษของ Morning Fork ตัวนี้นะครับของ Sunday ก็คือ Drop Out ที่หนา สี่มิลลิเมตรนะครับ ก็จะหนากว่า ตะเกียบตัวอื่นๆ รุ่นอื่นๆนะครับ ในยุคเดียวกันนะครับ ปี สองพันหก นะครับ Sunday ได้เปิดตัวเฟรมนะครับ ตัวแรกสุดของค่ายนะครับ ซึ่งเฟรมตัวแรกของ Sunday นะครับ ได้ออกแบบมาให้แตกต่างจากเฟรม BMX ในแบบก่อนๆหรือแบบดั้งเดิม โดยมีการใช้ Heat Treatment กับเฟรมนะครับ มี Hollow Dropout นะครับ ซึ่งเป็น Dropout หนาและก็กลวงนะครับ แล้วก็มีการ ซี เอ็น ซี ตรงท่อกะโหลกนะครับ หลังจากการเชื่อมติดเป็นเฟรมแล้ว เพื่อที่จะให้ท่อกะโหลกนั้นทำงานร่วมกับชุดกะโหลกได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ Sunday ก็ได้ผลิตเฟรมรุ่นที่สองออกมานะครับ ออกวางจำหน่ายนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับมีการเพิ่มเติมจากรุ่นแรกก็คือว่ามีเพิ่มความแข็งแรงนะครับ โดยการทำท่อล่างแบบทรงคลื่นหรือ Wave Down Tube นะครับ โดยจิมได้กล่าวว่า ปัญหาที่ นักปั่นมักจะพบบ่อยๆ ก็คือเฟรมจะขาดหรือจะหักก็ช่วงตรงท่อล่างนี้นะครับ เป็นจุดแรกๆสุดที่จะเสี่ยงต่อการแตกหัก นะครับ จิมเลยบอกว่าเขาเลยออกแบบท่อทรงคลื่นนี้นะครับ เพื่อนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของเฟรมนะครับ ให้ยาวนานขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้การันตีว่ามันจะไม่หักไม่ขาดนะครับไอ้ wave tube ของเขาเนี่ย แต่เขาบอกว่ามันจะทนกว่าปกติและช่วยยืดอายุการใช้งานของเฟรมนั่นเองนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ Sunday ได้ออกมาจำหน่ายเฟรมรุ่นที่สามนะครับ ซึ่ง เฟรมตัวนี้เป็น signature ของโปรจากค่ายก็คือเอียนชวานส์นะครับ จุดเด่นๆนะครับของเฟรมรุ่นที่สามนี้ก็จะมี built-in นะครับ หลักอาร์มแบบ pivotal มาให้ในเฟรมเลยนะครับ แล้วก็ท่อต่างๆนะครับ จะดูเรียวลงกว่า สอง รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ส่วน เพิ่มเติมมาก็จะมี chain tensioner นะครับ ที่ติดมาหลบๆตรง dropout หนาๆของ Sunday นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Wave Down Tube เหมือนเดิมครับผม ถัดมานะครับในปี สองพันเก้า ก็จะเป็นคิวของ Aaron Ross นะครับโปรจากค่ายอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเฟรมรุ่นนี้นะครับได้ผลิตให้ Aaron Ross ได้มีชื่อว่า Funday นะครับโดยสีสันที่ฉูดฉาดสดใสตามแบบที่ Aaron ชอบนะครับ และ geometry ต่างๆนะครับ Aaron Ross นะครับก็จะเป็นคนกำหนดให้ Sunday Bike ผลิตเฟรมตัวนี้ขึ้นมาให้เขานั่นเองนะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ Sunday ได้ออกมาจำหน่ายนะครับเฟรม Third Wave นะครับ ก็ฟีเจอร์ต่างๆ หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่ Sunday ได้มุ่งเน้นที่จะทำกับเฟรม เพิ่มความแข็งแรงให้เฟรมก็ยังคงอยู่นะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมพิเศษขึ้นมาในเฟรม Third Wave นี่ก็คือ หน่อเบรกที่จะ ทำหลบๆหน่อยตรงท่อท่อบนนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มทำท่อบนเป็นแบบ wave tube แล้วนะครับ ตัวหน่อก็จะหลบอยู่ตรงคลื่นนะครับของท่อบนนั่นแหละนะครับ แต่ทำให้ดูสะอาดตาเวลาคล้องสายเบรกเข้าไปนะครับ จะดูไม่รบกวนสายตาหรือถ้าถอด ไม่เล่นเบรกก็ดูสะอาดตาไปอีกแบบนะครับ รวมทั้งหน่อเบรกด้านหลังตรงตรง seat stay ด้วยนะครับ ก็สามารถถอดออกได้ถ้าไม่ใช้เบรกนะครับ อันนี้เป็นคุณลักษณะพิเศษของเฟรม Third Wave ในปี สองพันสิบ มาในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ Sunday ได้ผลิต BMX นะครับ แล้วก็เฟรมนะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว Cruiser ออกวางจำหน่ายเป็นครั้งแรกนะครับ โดยตั้งชื่อว่า Wave C นะครับ ชื่อรุ่น Wave C ก็คือโมเดล C ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ฟีเจอร์หรือเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ แบบเดียวกับรถขนาด ยี่สิบ นิ้วหรือเฟรม ยี่สิบ นิ้วของ Sunday นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Butt Tubing นะครับ Heat Treatment ซี เอ็น ซี Thick Drop Out หรือ Wave Tube นะครับ ฟีเจอร์ต่างๆนี้มีครบถ้วนในรถขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วของ Sunday ครับ มาในปี สองพันสิบสอง นะครับ ปีนี้นะครับ Sunday ได้เปิดตัวเฟรม Soundwave นะครับ ตัวแรกนะครับ Soundwave ตัวแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็น signature ของ Gary Young นั่นเองนะครับ โดย เฟรม Soundwave หรือ BMX Soundwave ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนี้ก็ได้ออกแบบนะครับ ตาม geometry ต่างๆ ที่ Gary Young ชอบนะครับ ซึ่ง จะต่างจากเฟรมในตัวก่อนๆก็คือจะมีการตอบสนองที่ไวขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะมีการตัดรถให้สั้นลง มีการปรับองศาให้ชันขึ้นในบางจุดนะครับ และรองรับยางหน้ากว้างๆสำหรับ street ได้นั่นเองครับ ก็ขอตัดจบนะครับที่ปี สองพันสิบสอง แล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเล่าไปเรื่อยๆ <laughs> มันจะยาวนะครับ ก็ Sunday ก็ผลิตรถออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่เห็นเห็นนะครับ อย่างที่เห็นเห็นก็มีเฟรม มีรถ มี อะไรต่างๆนะครับ ผลิตพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วปีนี้นะครับ รถ Complete ก็เข้ามามีจำหน่ายในเมืองไทยแล้วในบ้านเราแล้วนะครับ ก็ Sunday เป็นค่ายรถที่มีจุดเด่นนะครับที่น่าพูดถึงนะครับจึงเอามาเล่าให้ฟังนะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นนะครับมีการออกแบบที่หาความลงตัวระหว่างความแข็งแรงและน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็จุดเด่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ Wave Tube นะครับซึ่งไม่มีค่ายไหนใช้นะครับซึ่งผมคิดว่าจิมหรือ Sunday น่าจะจดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้ว ครับก็ขอนำมาเล่าให้ฟังเท่านี้แล้วกันนะครับในวันนี้ แล้วคลิปต่อๆไปหรือคลิปหน้าอาจจะเป็นค่ายรถอื่นๆกันบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับส่วนวันนี้ผมตรีรัตน์ โกมลเวชกุลขอกล่าวขอบคุณและกล่าวสวัสดีครับ